สวัสดีครับ มื้อนี้ตอนเช้าๆมาพ้อกันอีกแล้วครับผม เกษตรตามประสานายเจมส์ มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่ลมหนาวมาครับมื้อนี้ เบิ่งลมแฮงคักมื้อนี้ครับ เบิ่งต้นกล้วยต้นไม้ ต้นกล้วยนี่ลมนั่นเลยครับ ลมโน้มเลยครับ นี่นะ เห็นลมแฮงๆสินี่ นี่แหละครับ มื้อนี้สิมาเว้าปัญหาเรื่องการเฮ็ดเกษตรที่อยู่ในที่แจ้งครับ เกษตรที่เฮ็ดอยู่นาครับ มันสิเป็นจั่งซี้แหละ เพราะว่าทุ่งนาเพิ่นสิมีทุ่งโล่งๆจั่งซี้เลย พอโล่งๆแล้ว บัดนี้เฮาก็คือว่าล่ะครับ มันลมมันมาแฮงครับ ลมมาจากทางทิศเหนือครับ ลมแฮง เพราะว่าต้นกล้วย นี่ครับ มีปัญหาครับ ปัญหาคือลมของมันนี่นะครับ ต้นกล้วยก็เอน ต้นกล้วยก็หักได้นะครับ ถ้าเฮาบ่ค้ำปานนั้น แต่สิมีปัญหาก็คือต้นไม้น้อยนี่ครับ อย่างต้นฝรั่งต้นเนี่ย ถ้าไม้ที่เฮาปลูกนะครับ ฝรั่งซุมนี้ยังดีนะ ที่มันยังมีต้นกล้วยต้นนี้บังอยู่นะครับ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งที่ผมปลูกปีที่แล้วนะครับ ลม ผมปลูกหน้าแล้งจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าเป็นเดือนประมาณเดือนเมษาพฤษภานี่ครับ หน้าแล้งลมแฮงๆคือกันครับ ลมแฮงกว่านี้อีกครับ ตอนนั้นลมแรงครับ แฮงครับ ตอนนี้มันลมหนาวก็แฮงอยู่ แต่ก็ยังมีความชื้นอยู่ แต่ว่าพอฮอดหน้าแล้งนะ ลมแรงคัก แล้วมันก็สิพัดแบบว่า มันสิเฮ็ดให้ผลเสียจั่งใด นี่ครับ คือต้นจั่งซี้ล่ะ คล้ายๆต้นฝรั่งซี้นะ เฮาปลูกใหม่ๆนี่ อันนี้มันติดแล้ว มันบ่ค่อยเป็นหยังครับ เฮาปลูกใหม่ๆนี่ปุ๊บ ลมกระโชกไปกระโชกมาจั่งซี้ มันโยกไปโยกมา มันสิบ่ติดง่ายนะครับ เหง้ามันนะครับ เหง้ามันก็สิโยกไปโยกมา โยกไปโยกมา คลอนครับ เหง้ามันก็สิคลอน มันก็สิบ่ค่อยติดง่ายครับ แล้วก็เกิดช้าครับ ไปช้า ต้นใหญ่ช้านะ ฝั่งพุ้นครับ ฝั่งนู้นที่มันเป็นเดี่ยวๆครับ เดี่ยวๆ ตอนที่ปลูกปีที่แล้วครับ ตอนนี้มันใหญ่แล้ว มันได้เก็บผลผลิตแล้ว แต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยกว่าจะผ่านมาได้ครับ ใหญ่ครับผม เพราะว่ามัน ลมมันกระโชกจั่งซี้แหละ แล้วมันสิโยก นี่แบบเป็นแบบว่าต้องหาวิธีการจั่งใดครับ ต้องหาไม้ค้ำนะครับ วิธีการของผมก็คือต้องหาไม้ค้ำไม้ใหญ่ๆเลย อย่าคิดว่าไม้น้อยๆสิอยู่นะครับ ต้องฝังลึกๆ แล้วก็ค้ำไม้ใหญ่ๆไว้เลยครับ เอาเบิ่งแต่ลมเนี่ย ลมแฮงคัก ลมพัดแบบกระเจิดกระเจิงเลยครับนี่ พอข้าวมันเกี่ยวเสร็จปุ๊บนี่ เบิดนั่นแล้ว ลมอย่างแฮงเลยครับนี่ ลมกระเจิดกระเจิง ต้นไม้ต้นนั้นก็ มันปกแต่พ้นหน้าฝนมาครับผม พ้นหน้าฝนมาครับ ก็มันยังมีความชุ่มชื้นอยู่ แต่ว่าลมมันเป็นลมหนาวมา นี่แหละครับ เป็นเหตุผลว่าเราควรแก้ไขจั่งใด แต่ผมจะแนะนำก็คือมีทางเดียวครับ คือปักหลัก ปักไม้ให้มัน แล้วก็ผูกต้นไว้แน่นๆครับ ผูกต้นมันไว้แน่นๆ คือต้นอย่างต้นลำไยต้นเนี่ย ผมปลูกมาปีกว่าแล้วครับ จากปลูกลงดินมาปีกว่าก็สูงได้ประมาณเมตร 40 เมตร 50 ครับผม นี่มันสิคลอนแล้วก็โยกจั่งซี้ครับ นี่เห็นไหม มันสิโยกออกไปแล้วก็มันก็จะเป็นฮอยแตกๆนี่ครับนี่ ฮากมันสิเดินยาก เดินนั่นจักหน่อย มันสิมีปัญหาตัวนี้ครับ แต่ยิ่งปลูกใหม่ๆน่ะ ยิ่งยากครับผม ปีที่แล้วผมก็ต้องได้ใส่ไม้มาค้ำมันไว้ แต่ว่าปีนี้มันใหญ่แล้ว มันใหญ่พอ ยืนเองได้แล้วมันก็อยู่แล้วครับอยู่ได้แล้ว ก็เลยมาแนะนำเกษตรมือใหม่ครับที่สิปลูกว่าคิดว่าสิปลูกโล่งๆแจ้งๆจั่งซี้นะครับ มันสิมีปัญหาเรื่องลมนี่แหละครับ ครับผม เดี๋ยวมาพ้อกันคลิปหน้านะครับมื้อนี้ก็เอาปัญหานี้มาเว้าให้กันฟัง ถ้าถูกใจก็กดแชร์ กดแชร์ กดแชร์ กดไลค์กดนั่นให้ได้นะครับผม สวัสดีครับ